สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เปิดรีวิวกันอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ งานเกาหลีน้องใหม่รหัส KR 045 ย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับรหัส KR 045 นะคะ เอาใจสายเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดคุณผู้ชายตัวนี้ค่ะคุณลูกค้าขาเป็นงานเสื้อยืดคอปกนะ เสื้อยืดคอปกคุณผู้ชายนะคะ ใครนะคะที่มองหางานเสื้อยืดคอปกนะคะ
เสื้อยืดคอปก
จัดได้เลยจ้ะตัวนี้นะคะบอกก่อนนะว่ามันเป็นงานรวมเสื้อยืดนะคะ คอปกแขนยาวนะคะของคุณผู้ชายนะ
แขนยาว
ย้ำอีกครั้งว่าเป็นงานรวมเสื้อยืดคอปกแขนยาวของคุณผู้ชายนะ ก็จะเป็นสไตล์แบบว่าเสื้อผ้ายืดนะคะ สไตล์ผ้าโปโลนะคะ เป็นงานคละทรงคละไซส์นะคะคละทรงคละไซส์มาให้เลยสีสันลวดลายบอกเลยว่าจัดเต็มค่ะคุณลูกค้าขาสีเรียบสีพื้นนะลายทางลายตารางแล้วก็มีแบรนด์ปนมาอย่างแน่นอนนะคะอันแรกก็คอโคได
ล็อกก็ได้ค่ะ
คอคาได
เลย
เคมาแล้วหนึ่ง
เคมาแล้วนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นงานต้นทุนน้อยกำไรสูงนะคะ ปกตินะ ถ้าเป็นงานคอปกมือหนึ่งแขนยาวนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ตัวละหลักร้อยถึงหลักพันนะคะ ตัวละหลักร้อยถึงหลักพันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นงานนำเข้าจากเกาหลีนะคะ คุณลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าผ้าดีและที่สำคัญนะ สวยสะอาดเอาไปทำกำไรได้แน่นอนนะคะ ราคาตัวหนึ่งก็ตกแค่หลักสิบเองนะคะ ใครสนใจนะคะสำหรับตัวนี้เลยค่ะ รหัส KR045 เสื้อยืดคอปกแขนยาวชายนะคะ
ไก่หมด
สวยมากลูกค้าบางตัวเป็นคอแบบคอซ้อนนี่ตัวนี้เลอ
เลอคอกด้วย
เลอคอกค่ะแล้ว
คอกนะคะน้องไก่เมื่อกี้มีเข้แล้ว อันนี้เป็นไก่
ไก่
เนาะ นี่สีขาวก็ขาวสะอาดมากคุณลูกค้าขาตัวนี้นะคะ งานนำเข้าจากเกาหลีโดยตรงนะคะ ผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้วหนึ่งรอบ อาจจะมีติดไม่ปกไปบ้างนะลูกค้า แต่ก็แบรนด์ใช่ไหมคะพี่โจ้ขา
ยูนิโค
โอ้โห
ก็แบรนด์เด้อ Uniqlo เด้
ยูนิโค แม
อ
่
ถามว่าตำหนิขาดเสียซักซ่อมคอเหลืองด้วยความที่เป็นคอปกนะขาดเสียซักซ่อมคอเหลืองอาจจะมี
อันนี้ของแคทแมคกะพา
มาบ้างไหมอาจจะมีมาบ้างเล็กน้อยนะคะ
PAT
อาจจะมีมาบ้างเล็กน้อยตามสไตล์งานมือสองนะแต่โดยรวมบอกก่อนว่างานตัวนี้เท่าที่ดูจากสีสันลวดลายแล้วก็ดูจากที่ทีมงานหยิบขึ้นมารีวิวนะคะคุณลูกค้าขาเห็นไปพร้อมๆกันนะตัวนี้จะไม่ค่อยตำหนิแล้วก็ผ้าไม่ค่อยช้ำนะลูกค้านะ
มีเม็ด M เม็ดมีเม็ด M
ไม่ค่อยตำหนิผ้าไม่ค่อยช้ำนะคะ
อ่านไม่
ใครมองหางานคอปกนะ ก็จัดได้เลยจ้า นี่น้องเจมส์โยนตัวนี้ออกมาได้ไงนะ นี่ของทอมมี่นะจ๊ะ น
ทอมี่มี่
ทอมมี่เดนิมเป็นรุ่นเดนิมนะสีน้ำเงิน
อันนี้ไปแทนแล้วกัน
เอาตัวนี้มาแทนก็ได้
เบอร์เบอรี่
โอ้โห
เบอร์เบอรี่นี่เบอร์เบอรี่ลอนดอนนะคะแม่
ไม่ตื่นเต้นอะไรเลยน้องเจมส์
เบอร์เบอรี่ลอนดอนนะจ๊ะ
คอกโคได
แล้วก็เคมา
ฟิล่ามา
ฟิลล่ามา
ฟิลามา
ถ้าเป็นงานคอปกนะลูกค้าแจ้งนิดนึงว่าถ้าเป็นงานคอปกตัวนี้แบรนด์มันจะค่อนข้างออกเป็นแบรนด์แบบว่าแนวแบบ
แบรนด์รัวมาก
high-end luxury นะ ตัวนี้คลาสไซส์ปนแบรนด์มีแบรนด์ปนมาให้ทุกกระสอบนะคะ เอาไปเปิดลุ้นแบรนด์กันได้นะคะ
มีไม่ดีมีเยอะ
ลูกที่ลูกค้าเอาไปอาจจะแบรนด์เยอะกว่าตัวนี้ก็ได้นะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะเค
โคไดมา
อาจจะออกเยอะนิดนึงนะลูกค้า
พอเขาได้
แล้วก็ออกด้วยน้องคูมา
แล้วก็เสือภูมา
มา
บอกแล้วค่ะว่ามาแบรนด์เนี่ยคือเรียกได้ว่าจัดเต็มเลยค่ะสำหรับรหัสเกาหลีงานตัวนี้นะคะ
จากสิ่ง
KR 045 เสื้อคอปกแขนยาวชายนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆสายคอปกนะ เพราะว่าลูกค้าบางท่านนะคะเขาอยากได้เป็นงานแขนยาว ปกติงานเรียกได้ว่างานญี่ปุ่นที่เรามีนะ จะเป็นงานแต่รวมคอปกใช่ไหมน้องพลอยแล้วก็เป็นคอปกแขนสั้น
ใช่จ้ะรวมคอปงคอปก ใช่
บางท่านนะอยากได้แขนยาว เพราะว่าอะไรแขนยาวนี่ก็คือกลุ่มลูกค้าวัยรุ่นจะชอบใส่แขนยาวกับยีนใส่แขนยาวกับคอตตอน
ใช่จ้ะ อ่า ถูกต้อง
แขนยาวกับโพลีก็คือมัน match ได้หมดเลยลูกค้าแล้วมันสวมใส่สบายนะมันสวมใส่สบายใส่ได้เขาเรียกได้ว่าทุกฤดู
อะไรวะ
แล้วก็เลอคอก
โอ้โหแบรนด์รัวมาก
แบรนด์ออกรัวมากเลยนะคะแบรนด์ออกรัวมากลูกค้าใครมองหางานคอปกสวยๆผ้าสะอาดดีๆนะคะงานแฟชั่นนะจัดงานตัวนี้ได้เลยนะ
ติด ตก
และที่สำคัญนะลูกค้าดูจากที่ทีมงานหยิบแล้วนะคะในเรื่องของไซส์นะตัวนี้ไซส์มันก็จะใหญ่ขึ้นมาจากญี่ปุ่นนิดหน่อย
คนไปบ้าง นิดหน่อย
ลูกค้าท่านใดที่เคยเปิดงานคอปกญี่ปุ่นนะคะลูกค้าที่เคยเปิดเป็นแขนสั้นอะไรอย่างเงี้ย
ดีดาร์
ลองมาเปิดเป็นแขนยาวดูนะแขนยาวตัวเกาหลีนะคะรับประกันเลยว่าคุณพี่จะไม่ผิดหวังแน่นอนอ่ะ
ดีดาร์
ครับ
เดี๋ยวให้ทีมงานลองโกยลงมาหน่อยจ้ะ
ค่ะ
โกยลงมาเลยอุ้ยดูจากที่ทีมงานหยิบนะ
ไนกี
โกยเกยล้งมานะคะผ้าไม่ติดเป็นก้อนสีสันสะอาดนะสีสันสวยงามแล้วก็ผ้าดูค่อนข้างสะอาดเลยนะคะอาจจะมีเป็นงานเขาเรียกได้ว่าอะไรเป็นงาน
อ่ะ
งานเสื้อทำงานงานเสื้อบริษัทติดไปบ้างนะคะเล็กน้อยแต่โดยรวมก็สีสันสวยนะสีสันสวยสดใสตัวนี้เป็นงานเขาเรียกได้ว่าค้ามาให้หลายผ้าอยู่นะ ค้ามาให้หลากหลายผ้าเลยผ้ายืดผ้าโปโลผ้า เขาเรียกว่าอะไรผ้าโพลีนะคะค้าปนมาให้เลยนะคะแต่โดยรวมก็จะเป็นงานคอปกแขนยาวนะคะใครมองหางานแนวนี้อยู่นะคะจัดเลยจ้ะพี่
ค่ะ
จัดเลยนะคะรับประกันเลยว่าไม่ผิดหวังเดี๋ยวรายละเอียดกับราคาเพิ่มเติมแอดมินขึ้นไว้ให้ด้านบนคลิปนะคะขึ้นไว้ให้ด้านบนคลิปเลยนะคะในส่วนของรายละเอียดกับราคานะคะเลื่อนไปดูด้านบนเลยแล้วก็บอกก่อนนะว่างานตัวนี้นะคะมีมาไม่เยอะจ้ะพี่เพราะว่าตัวนี้นะคะมันคละมันคัดเป็นงานแขนยาวนะเพราะฉะนั้นเลยเก็บยากหายากนิดนึงแล้วก็ไซส์เนี่ยก็คือเรียกได้ว่าไซส์เหมาะกับคนไทยอะ ไซส์เหมาะกับคนไทยไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะลูกค้านะเอาไปเปิดวัดดวงเอาไปเปิดลุ้นแบรนด์กันก่อนนะคะแต่โดยรวมบอกเลยว่าป้าย
ใช่
KR คือปังจริงๆลูกค้า อันนี้เราเปิดรีวิวมาคือก็หลายกระสอบแล้วนะสำหรับป้าย KR นะคะ
KR
เรียกได้ว่าสวยแล้วก็สะอาดทุกกระสอบลูกค้ามาเห็นหน้าโกดังเมื่อวานลูกค้าก็แจ้งนะว่าเอ้ยงานเกาหลีมันไม่เหมือนที่เคยเห็นจริงๆ
ใช่ จะเปิดขายเมื่อไหร่นะคะ
จะเปิดขายเมื่อไหร่จะทำราคาเมื่อไหร่อย่างนี้นะคะวันนี้ก็มาลงให้ชมแล้วนะคะใครสนใจนะก็รีบ CF มาได้เลยนะคะสำหรับงาน KR 045 เสื้อคอปกแขนยาวชายค่ะ
ขาวจั๊วะเลยตัวนี้
ขาวก็ขาวจริงๆแหละ
จวดหน้าเจี๊ยะ
เอ้ย
ขาวก็ขาวจริงๆลูกค้าใครสนใจงานตัวนี้นะคะรีบจัดเลยอ่ะเดี๋ยวโกยใต้ๆหน่อยจ้ะพี่ โกยใต้ๆหน่อยนะว่ามีงานหมกงานอะไรไหมงานหมกงานยัดมีไหม
เดี๋ยวโกยขึ้นมานิดนึง
นะคะอันนี้เรามั่นใจในสินค้าจริงๆนะลูกค้าแต่ว่าเหมือนที่แจ้งไปทุกครั้งแล้วก็ทุกคลิปนะคะตำหนิขาดเสียซักซ่อมถ้าเป็นงานคอปกคอเหลืองคอเป็นขุยอาจจะมีมาบ้างเล็กน้อยนะคะแต่โดยรวมก็คือกำไรแน่นอนลูกค้าเอาไปเปิดขายเปิดคัดเปิดรีแพ็คได้เลยนะคะแบรนด์มาอีกแล้วใช่ไหมน้องเจมส์
จ้ะ
ทอมมี่
ทอมมี่มาอีกแล้วแม่
รอบนี้ไม่
ตัวที่สองของกระสอบต่อด้วยโปโล
จิราดิโน
ต่อด้วยโปโล
ค่ะ
แล้วก็ต่อด้วยกิราโรส
ต่อด้วย H&M และ H&M โอ้โห
แล้วก็ต่อด้วย H&M
ยิ่งตัว
เฮ้ยทำไมยิ่งก้นกระสอบยิ่งแบรนด์ออกเยอะนะ
แบนรัวมาก
กิราโรสทอมมี่โปโล H&M Burberry มีอะไรอีกจ๊ะ Golden Bear Crocodile โอ้โหแบรนด์เยอะมากลูกค้าใครที่มาไม่ทันต้นคลิปนะเดี๋ยวย้อนกลับไปดูนะคะอ่ะอันนี้ก็ก้นกระสอบแล้วเนอะเดี๋ยววันนี้นะคะแอดมินและทีมงานนะคะรีวิวกันคร่าวๆไว้ประมาณนี้นะสำหรับงานเกาหลีป้าย KR นะคะเสื้อคอปกแขนยาวชายนะคะฝากรหัสนี้ด้วยนะคะ
นี่ก็แบรนด์
KR 045 นะคะเดี๋ยววันนี้แอดมินและทีมงานรีวิวกันไปคร่าวๆประมาณนี้นะคะขอบคุณลูกค้าทุกคนมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ